สวัสดีครับผม จะเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่องเพทาย Channel มาครับ FC บอกว่าให้รีวิวแมสซี่ฟอร์ดให้ดูหน่อยครับ ไม่ได้เห็นนานแล้วว่างั้น นี่นะครับผม ไม่ได้ออกงานนะครับ ไม่ได้ออกงาน ก็ช่วงนี้ก็ล้างจอดรอฝนนะครับ นี่ก็เสียรันก็ไปเอาปุ๋ยมาพอดี พอดียืมสาลี่เขามานะครับ สาลี่สีส้ม เป็นของรถคูโบต้านะครับ สาลี่ตัวนี้มีดำนะนี่ครับเสียรันไปเอาปุ๋ยมาพอดี ก็เลยถือโอกาสรีวิวให้พี่น้องได้ชมกันเลยนะครับ ก็รีวิวรถจอดเนาะไม่ได้ทำงานนะครับ ก็ FC ขอมาก็จัดให้ครับผม ก็เนี่ยฮะอยู่บ้านนี่แหละนะครับบ้านก็ ไม่ได้ไปไหนครับนี่ครับล้างจอดไว้แต่ก็เอาน้ำฉีดออกเฉยๆไม่ได้ล้างดีเท่าไหร่นะนี่ฮะก็ประมาณนี้ ก็ช่วงนี้ก็รอฝนอยู่ครับ ก็จะกลางเดือนพฤษภาแล้วก็ยังไม่ได้ฝนสักหยดเลยครับ แถวกาฬสินธุ์ตกเป็นบางที่นะครับนี่ฮะตัวนี้ก็เป็นเทอร์โบของ 7610S นะครับ เฉพาะไส้ในนะโครงหน้าโครงหลัง เปลี่ยนออกนะครับผมเนี่ยกองก็เป็นกองไทเทเนียม กองไทเทไม่ใช่ไทเทเนียม <laughs> กองไทเทนะสีไทเทถ้าไทเทเนียมต้องแท้เนาะนะครับก็ระบบก็ประมาณนี้ครับผมก็ FC ขอให้รีวิวก็จัดให้ครับผมก็ประมาณนี้ก็ยางก็เป็นขอบ 30 นะครับ เวทข้างละ2ก้อนนะครับ ยางหน้าเป็นยางพันนะครับนี่ครับเพิ่งเปลี่ยนใหม่นะครับคานหน้าก็เป็นคานหน้ารถ10ล้อของรถ10ล้อหัวยาวของ GX เนาะก็8น็อตนี่ครับก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ให้รีวิวก็รีวิวให้ดูนะครับผม ก็รถโกแขกก็ไม่ค่อยได้ล้างเท่าไหร่ แต่น่าจะเอาน้ำฉีดออกเฉยๆแล้วมั้งเนี่ยนะครับ สวยไหม อันนี้ท่อไปเปลี่ยนของคูโบต้า M88 มาของน้องอีกบ้านหนึ่งเปลี่ยนกันใส่เฉยๆลองทดสอบดู อันนี้เป็นท่อ4นิ้วนะ ของช่างเบียร์ท่อซิ่งนะครับ แล้วก็นี่ทีเด็ด พอดีมาเจอ แก ไปเอาปุ๋ยมาใส่อ้อยนะครับ อู้แกทำสีเวทมาใหม่ดูดิครับ สีแดงแป๊ดเลยเป็นไง ถ่ายใกล้ไม่ได้นะต้องถ่ายไกลๆสวย ถ่ายไกลๆสวยถ่ายใกล้ไม่ได้ นี่ฮะเปลี่ยนยางมาใหม่โอ้หล่อมากใหญ่สูงเลย เนี่ยท่อสวยนะคันนี้ ทรงดีเลย6640เสียรัน เนี่ยครับบายช่างเบียร์ท่อซิ่งนะครับ สนใจติดต่อได้นะครับเทอร์โบก็เป็น ของพี่เล็กโมดิฟายนะครับ HX 40นะครับ ใหญ่เบ้อเร่อ <laughs> ใหญ่ทะลุกระโปรงเลย <laughs> เนี่ยสวย ใส่ยางใหม่ใหญ่มาก สีสวยมากโอ้ไม่ล้างเลยรถนะ ดูดิ ดูรถไม่ล้างเลยครับ ดู รถไม่ล้างเลย สวยไหม <laughs> โอ้แกไปทำอะไรมาใหม่เนี่ย นี่ฮะ แกได้ของเล่นใหม่ เนี่ยใครจะเอาไปทำตามได้นะเนี่ยครับ ตัวเหยียบล็อกกันฟรีนะครับนี่ เหยียบล็อกกันฟรี นี่ฮะ เป็นไง เหยียบล็อกกันฟรีเวลาจะปลดกันฟรีก็เอาขึ้นประมาณนี้ครับ ตั้งได้นะ ตั้งให้มันลงลึกลงตื้น มันมีเกลียวสกรูอยู่ นี่ฮะ แค่เห็นสติกเกอร์ก็แรงขึ้นมาแล้วรถเสียรันเนี่ย สวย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  นะโอ้สีเวทไหมแสบตามากเลยแดงแป๊ด3ก้อน ยางก็เป็นเนี่ยฮะ 18 4 34 R1 นะครับ ดีสโตน ยางหน้าก็เป็น 14 9 24 R1 เหมือนกันนะครับ รถไม่ล้างเลยรถเสียรัน แต่ก็สวยอยู่นะครับ แต่นี่ฮะหลังคาไม่สวยเลยเนาะ ถ้าเจ้าของรถดูอยู่ก็ กรุณา หาหลังคาใหม่มาใส่ด้วยนะเสียรันเอ้ย เนาะ <laughs> วันนี้ไม่มีอะไรครับพอดี FC ให้ผม ถ่ายแมสซี่ฟอร์ดให้ดูหน่อยนะครับก็จัดให้ครับนี่ จอดพอดีจอดอยู่นี่พอดีไม่ได้ไปไหน ก็เสียรันก็ไปเอาปุ๋ยมาก็เลยรีวิวให้ดู คร่าวๆนะ ก็อยากให้ รีวิวอะไรก็ คอมเมนต์บอกได้นะครับผม คันนี้ก็ รู้สึกว่าแรงเยอะเหลือเกินนะครับ อยากจะอัพ ยางอยู่ครับเป็น34ครับ ก็ใครมีเปลี่ยนก็มาเปลี่ยนได้นะครับ เอา34มาแลก30ได้นะครับ ดูยางครับ นี่ฮะยาง ใช้ได้อีกประมาณ5ปีอ่ะ เนี่ยอันนี้ไม่ใช่ดีสโตนนะอันนี้ไฟสโตนนะครับนี่ ของแพงครับผม รับรองว่าทนหนาแน่นอน นี่ฮะ แล้วก็ ยางเสรันก็มีนะครับ เดี๋ยวพาไปดู ใครสนใจก็ ทักมาได้ครับ คอมเมนต์มาได้ นี่ฮะ ยางพร้อมกระทะ ของ BKT นะครับเป็นขอบ30นี่ฮะดอกยางเยอะๆอยู่เลยครับเนี่ย ใช้ได้อีกหลายปีครับ ขายตามสภาพนะครับผม ใครสนใจก็ทักมาได้ อ่ะ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มารีวิวรถ ที่บ้านให้ FC ดูนะครับ FC บอกว่าอยาก เห็นแมสซี่ฟอร์ดว่างั้นก็จัดให้ครับผม คลิปนี้ก็ถ่ายร่วมกับรถเสียรันไปเลยครับเสียรันมาดู เสียรันเอารถมาจอดพอนี้พอดีนะครับกำลังจะกลับบ้านก็เลย รีวิวซะหน่อยเนาะ อ้าวโอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ